Good morning สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้วันที่สองของการกักตัวอยู่ที่ hospitel รอผลจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เขาแจ้งมาแล้วว่าติด confirm ก็เดี๋ยวจะเอาผลจากศิริราชมาให้ที่ hospitel เขาจะได้รักษาต่อ ตอนนี้ยังไม่ได้ยาอะไร มีแค่ยาพาราแผงหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้กิน เอาฟ้าทลายโจรมากินแทน แล้วก็ยาอื่นๆที่ภรรยาจัดมาให้ อาการไม่มีอะไรครับ คัดจมูก แล้วก็ไอเบาๆ เมื่อยตัวนิดนิดนึง ไม่เยอะ เท่านั้นเอง มื้อเช้าวันนี้ดูสิ มีอะไรทาน โอ้โห มีกุ้งด้วย ข้าวเยอะจริงๆ ข้าวผัดกุ้งผัดข้าวโพดอ่อน หน้าตาดีอยู่ กินแล้วนะ ฮัลโหล ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ พยาบาลโทรมาบอกว่าให้ลงไปเอายาครับ ยาฟาวิพิราเวีย เดี๋ยวไปเอายามาดูกัน มีพิเศษกว่าปกตินิดนึง พอดีพยาบาลเพิ่งแจ้งมาให้ลงไปเอายา เลยจะเอายามาให้ดู เคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเจอตัวจริง ยาฟาวิพิราเวีย แม่ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ได้กินละ เขาจะมีวันนี้ตอนสองทุ่ม กินเก้าเม็ด กับพรุ่งนี้เช้าแปดโมงอีกเก้าเม็ด หลังจากนั้น มื้อละสี่เม็ด เยอะมากเลย กินแทนข้าวได้เลย มียาลดน้ำมูก อีกนิดหน่อย อันนี้ก็ทั่วๆไปธรรมดา ที่จะเอาให้ดูคืออันนี้นะครับ ฟาวิพิราเวีย ของไม่ขาดตลาดแล้ว มาแล้วมาแล้ว ข้าวเที่ยงครับ แกงจืดเต้าหู้หมูสับ แล้วก็ขนมเค้กชิ้นหนึ่ง แล้วก็ข้าว แค่นี้ ไปกินข้าวก่อนนะ แกงจืดกับข้าวสวยนะครับ ภรรยาอุตส่าห์ขับรถเอาของมาให้ มาดูกัน โว้ รอดละ ตอนแรกว่าจะผอม ไม่ผอมละ ตอนนี้เนี่ย ได้ อัปเกรดห้องนะครับ เป็น เอ่อห้อง ห้องเดี่ยว เพราะว่าปกติถ้าวันแรกมาถึงปุ๊บเขาจะให้ไปนอนห้องเดี่ยวก่อน แล้วถ้าตรวจแล้วเป็นเขาจะย้ายไปนอนห้องคู่ หรือว่าห้องที่มีสามคน เป็นใครก็ไม่รู้นะอีกสองคน ซึ่งคิดดูแล้วถ้า ไปนอนรวมกับคนอื่น น่าจะไม่ได้นอน เพราะว่าต่างคนก็ต่างไอใช่ไหม แล้วก็กรนด้วย ก็เกรงใจอีกทีวีก็ต้องมาแย่งกันดู เขาก็บอกว่าถ้านอนคนเดียว ถ้ามีประกัน ก็เอามาใช้ได้ ถ้าจ่าย ก็สิบสี่วันน่าจะ สามหมื่น กว่าบาท สามหมื่นห้าพัน ซึ่งบังเอิญว่าประกันมัน cover ก็เลย ใช้ประกันไปซะ นานๆจะมีโอกาสใช้สักครั้งหนึ่ง ก็เลยได้นอนคนเดียว วันๆก็กิน แล้วก็นั่ง แล้วก็กิน แล้วก็นั่ง ถ้าใครมาติดแบบเนี้ย แนะนำให้เอาเสื่อโยคะมาก็ดีนะ ยืดเส้นยืดสายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะช่วยให้มันไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่ ถ้ามีคอมพิวเตอร์ เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาด้วย แล้วก็เปิด Netflix ดูได้บนจอ บังเอิญไม่ได้เอามา มันก็ดูได้จากทีวีธรรมดา ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึง เนาะ เป็นทิป เป็นทิป เผื่อใคร เกิดติดโควิดตามมาทีหลังจะได้ รู้ว่าต้อง เผื่ออะไรมาบ้าง ไป กินข้าวดีกว่า หิวละ พามพามพาม ดู ต้มจับฉ่าย ดูน่ากินนะ ข้าวเยอะมาก เข้าใจนะ ถ้าคนทานข้าวมันก็ กลับอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะ แล้วก็มีนมถั่วเหลืองครับ ให้มาสักกล่องใหญ่เลย เกรงใจเรามั้งกลัวเราอิ่ม นี่ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า ดู หน้าตาน่ากินครับ หมดแล้ว มื้อเย็นของเรา เสียดายข้าวมากครับ ข้าวเยอะมากบอกเลยนี่อัดมาเต็มแน่นเลย <laughs> แต่ไม่อยากกินเยอะ อิ่มละ ขอบคุณนะครับ ต้องบอกว่าแม่ครัวที่นี่ทำอาหารอร่อยใช้ได้เลย ไอบิสไตล์สุขุมวิทห้าสิบ นี่ อันนั้นเอง ยาฟาวิสีเหลืองๆนี่นะครับ เก้าเม็ด เล่นเอาอิ่มอ่ะ อันนี้แก้ไอ แล้วก็มียาลดน้ำมูก หลังอาหาร ทั้งหมดต้องกิน สิบเอ็ด เม็ด แม่เจ้า เมื่อกี้เพิ่งกินฟ้าทลายโจรไป เจ็ด เม็ด กับยาอะไรไม่รู้อีก สาม เม็ด สรุปหลังอาหารมื้อเย็นนี้กินยาไป ยี่สิบ เม็ดแล้วมั้ง <laughs> เยอะมาก โอเค ก็ตามนั้นครับ เดี๋ยวเราก็กิน แม่ยาเขาดังกินซะหน่อย เดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง อาการตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรเลย ยกเว้นลิ้นไม่ค่อยได้รส แล้วก็จมูกไม่ค่อยได้กลิ่นครับ โอเค Good night Good night.